สวัสดีค่ะโค้ชจิ๊กมาแล้วค่ะ มาเจอกันที่หน้าเพจอีกแล้วนะคะเพจสวยรวยปังด้วยพลังกดแรงดึงดูดนะคะ วันนี้นะคะตอนที่10แล้วนะคะกับ จุดประทัดในหัวใจสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับชีวิต
ไปหมดชีวิตก็เลยสด
ก่อนจะคุยกัน
ไปหมดสดไปทุกอย่าง
เดี๋ยวเบิกบานนิดนึงนะคะ
ไม่เดินลงทางความสุขเราสร้าง
โอ้ยโอ้ยโชคดี สวัสดีค่ะสวัสดีคนที่เข้ามานะคะ
เลยมีความสุข
สุขอุรายิ่งทำยิ่งมี ทำถูกวิธีแบบมี EQ ละง่ายง่ายชิวชิวพกโชคชะตามาด้วย ขอให้รวยเงินขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวยขอให้รวยด้วยเงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง ชีวิตสุขปัง ไม่มีใดขวางคนกำลังแห่ง ดีไปหมดสดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอะ อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขา เดี๋ยวจบเพลงนี้นะคะเดี๋ยวคุยกันนะคะต้องเบิกบานเคลียร์อารมณ์ปรับอารมณ์กันก่อนที่จะรับสิ่งดีๆ ขอให้รวยเงินขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย ดีไปหมดสดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเซ็งอะ อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขา ชีวิตสุขปัง ไม่มีใดขวางคนกำลังแห่ง ดีไปหมดสดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอะ อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขา
อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขา โอ้โห ขอบคุณเพลงแม่ครูสิตา นะคะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นที่จะคุยกันนะคะ ขอโค้ชนะคะ แชร์ตัวเองสักครู่หนึ่ง ขอแชร์กับของก่อนเด้อค่ะเด้อ แป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่ง ฟ้าร้องนะคะ ข้างนอกนะคะ ฝนกำลังจะตกนะคะ แต่ก็อยากออกมาแบ่งปันเนาะ ก็ อยากออกมาให้นะคะ ตะกี้สัญญาณก็มีปัญหานิดนึงนะคะ แต่เดี๋ยวต้องรีบไลฟ์แล้ว อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขอวางโทรศัพท์แป๊บนึง โห เต้นแค่นี้นะคะ เหงื่อแตกนะคะ อ่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะ สวัสดีค่ะ กับโค้ชจิ๊กนะคะ วันนี้กับตอนที่ 10 แล้วนะคะ จุดประทัดในหัวใจสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตนะคะ ของแม่ครูสิตานะคะ ที่เมื่อคืนนะคะ ที่ได้ดูแล้วนะคะ ตื่นรู้โค้ชก็นำมาแบ่งปันนะคะ เมื่อคืนที่แม่ครูสอนนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการบริหารชีวิต การบริหารเงิน การบริหารเวลานะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเวลาที่คุณนะคะ อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตในหรือว่าในชีวิตประจำวันของคุณน่ะ คุณไม่รู้เรื่องนี้ไม่ได้เลยนะคะ คุณจะเปลี่ยนชีวิตได้ยังไง คุณจะมีชีวิตที่เขาเรียกอะไร สำเร็จหรือมั่งคั่งร่ำรวยได้ยังไง ถ้าคุณไม่รู้เรื่องนี้นะคะ การบริหารเงินหรือการบริหารเวลานะคะ สำคัญมากๆ สำคัญต่อชีวิตที่สุดนะคะ ว่าวันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่นะคะ อยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะคุณต้องรู้ก่อนนะคะว่าตอนนี้น่ะชีวิตของคุณน่ะหรือการใช้จ่ายของคุณในแต่ละวันในแต่ละเดือนตอนนี้ก็ได้มันเป็นยังไงนะคะถ้าวันนี้คุณนะคะยังมีหนี้อยู่นะคะยังมีหนี้อยู่แล้วนะคะคุณนะคะยังทำงานเหมือนเดิมนะคะยังทำงานเหมือนเดิมแต่หวังว่าชีวิตของคุณหรือหนี้ของคุณน่ะมันจะหมดไปนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคนที่เข้ามานะคะหรือนะคะคุณไม่คิดจะทำอะไรเลยอย่างสมมุติคุณมีนะคะหนี้ 50,000 สมมุติแต่วันนี้นะคะคุณนะคะ ไม่มีเงินเก็บมีหนี้ 50,000 แล้วไม่มีเงินเก็บนะคะแล้วคุณยังทำงานประจำนะคะทำงานประจำแล้วเงินเดือนก็แค่10,000เดียวสมมุติอันนี้มันคือเรื่องสมมุตินะคะถ้าคุณนะคะมีแค่นี้แต่คุณปล่อยชีวิตนะคะให้มันเขาเรียกอะไรให้มันผ่านพ้นไปแต่ละวันแต่ละวันโดยที่คุณไม่คิดที่จะมาทำอะไรนะคะ เงินเดือนนะคะ10,000หนี้ 50,000นะคะไหนจะค่าบ้านไหนจะค่าลูกไหนจะค่ากินแต่ละเดือนนะคะมันจะเอาที่ไหนมามีแล้วเมื่อไหร่มันจะหมดหนี้นะคะแต่ถ้าคุณนะคะ รู้แล้วว่าชีวิตของคุณน่ะคุณจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไม่ได้คุณลุกขึ้นมานะคะคุณลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนชีวิตตัวเองนะคะว่าเอ้ยถ้าฉันมีหนี้ 50,000 แล้วฉันเงินเดือนแค่นี้ไหนจะค่าลูกไหนจะลูกไปโรงเรียนค่าอยู่ค่ากินให้พ่อแม่อีกอ่ะมันจะเอาที่ไหนนะคะถ้าคุณคิดแบบนี้ได้นะคะหรือถ้าคุณเป็นแม่ค้าเอ้ยไม่ใช่หรือถ้าคุณนะคะทำงานประจำนะคะอย่างเดียวคุณไม่มีทางที่จะหมดหนี้ได้นะคะรายจ่ายมันก็เยอะเงินเก็บอย่าถามหาเลยใช่ไหมคะคุณต้องลุกมาเปลี่ยนตัวเองแล้วนะคะคุณต้องลุกมาหานะคะงานเพิ่มแล้วนะคะอาจจะทำหลังนะคะเลิกงานก็ได้นะคะหารายได้เพิ่มไม่ใช่ว่าทำตัวเหมือนเดิมเออเลอเหยนะคะอุ๊ย ไม่เป็นไรหรอกมั้งชีวิตคุณนะคะคุณบริหารเวลาไม่เป็นคุณบริหารเงินไม่เป็นนะคะแล้วมันจะมั่งคั่งได้ยังไงแล้วมันจะรวยได้ยังไงนะคะหางานเพิ่มคุณต้องหางานเพิ่มหาอะไรก็ได้ที่มันทำให้คุณมีรายได้เพิ่ม หาช่องทางนะคะให้ชีวิตของคุณนะคะมันดีขึ้นมันหมดหนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเอาแต่ ปล่อยให้มันนะคะเป็นแบบนี้นะคะมันจะทำให้หนี้ของคุณนะคะมันยิ่งงอกเงยนะคะมันยิ่งนะคะเพิ่มขึ้นนะคะหางานอะไรก็แล้วแต่ที่คุณสามารถ มีรายได้เพิ่มได้มันสามารถทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นได้นะคะอย่ามัวแต่ทำชีวิตเหมือนเดิมแล้วหวังว่า มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาทำให้คุณเปลี่ยนแปลง สิ่งที่จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงได้ก็คือตัวของคุณเองนั่นแหละ ตัวของคุณเองที่จะทำให้คุณนะคะเปลี่ยนนะคะ อย่าพาตัวเองนะคะ อยู่กับที่นะคะ โดยที่ไม่คิดจะทำอะไรเลยนะคะ คุณต้องบริหารงานบริหารเวลาให้เป็นนะคะ หา นะคะ หาอะไรก็ได้ จะขายประกัน จะขายออนไลน์ จะหารายได้เพิ่ม จะรับจ้างทำอะไรเพิ่มก็ได้ ทำให้รายได้มันมีเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วเวลาที่คุณนะคะ มีเงินมาแล้วเนี่ย คุณต้องรู้จักแบ่งเงินนะคะ ต้องรู้จักนะคะ แบ่งเงินแบบซิกจานะคะ อันนี้แม่ครูสิตาสอนตลอดเลยนะคะ เพราะถ้าเรานะคะ ได้เงินมาแล้วเราไม่แบ่งเงินนะคะ เราใช้ทั้งหมดนะคะ เราใช้ทั้งหมดเราไม่รู้จักแบ่งเงิน คุณรู้ไหมว่าคุณจะเป็นคนที่ถังแตกนะคะ การที่คุณนะคะจะมีเงินหรือคุณนะคะจะบริหารเงินได้เนี่ย ให้คุณนะคะไปเรียนรู้นะคะกับโรเบิร์ตนะคะฮิอะไรสักอย่างเนี่ยฮิโรสกิ เงินสี่ด้านงานสี่ประเภทแล้วก็อะไรนะ การแบ่งเงินน่ะเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องเงินนี่แหละโค้ชก็จำไม่ได้นะคะ ให้คุณไปศึกษาแล้วก็มาแบ่งเงินนะคะ แบบซิกจานะคะ ถ้าคุณทำได้แบบนี้ บางคนอาจจะคิดว่า อุ๊ย เงินเดือนฉันก็มีแค่นี้จังจะเอามาแบ่งแล้วฉันจะเอาที่ไหน ฉันจะเอาที่ไหน มาแบ่งเงินแล้วฉันจะใช้ยังไงนะคะ100มันก็แบ่งได้นะคะ5 บาทคุณก็แบ่งได้ 10 บาทคุณก็แบ่งได้ ฝึกวินัยให้กับตัวเองนะคะ แล้วนะคะ เวลาที่คุณเห็นเงินที่คุณออมเนี่ย มันจะทำให้ใจคุณฟู มันจะทำให้คุณนะคะ เอ้ย เห็นเงินแล้วรู้สึกว่า อุ๊ย ฉันนี่มันเหลือเฟือ ฉันมีเงินนะคะ เหลือเก็บ ฉันมีเงินไว้ทำบุญ ฉันมีเงินไว้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ มีเงินแบ่งนะคะ ไว้ใช้เวลาจำเป็นนะคะ มันจะทำให้คุณฟูนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ทำงานที่มันทำให้คุณมีรายได้รวยได้นะคะ และคุณ ให้คุณสังเกตก็ได้ว่าอนาคตของคุณมันจะเป็นยังไง ให้สังเกตรุ่นพี่ของคุณที่คุณทำอยู่ สังเกตรุ่นพี่ที่คุณนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าวันนี้คุณนะคะ ทำงานประจำคุณก็ดูรุ่นพี่ของคุณซิว่าเขามีชีวิตเป็นยังไง นั่นแหละชีวิตของคุณมันจะเป็นแบบนั้น แต่ถ้าวันนี้คุณทำ ตามคนสำเร็จหรือว่าหันมาทำออนไลน์ที่มันสร้างรายได้นะคะ อย่างไม่มีขีดจำกัดนะคะ แล้วคุณไปดูเขานะคะ คุณนะคะก็จะสำเร็จเหมือนเขา ดูรุ่นพี่ที่เราอยากจะเป็น ดูรุ่นพี่ที่เขาทำอยู่นะคะ หาทางให้เงินมันงอกเงยนะคะ อย่าเอาแต่ความสุขในชีวิตว่าไม่คิดจะทำอะไรแต่อยากสำเร็จ อันนี้มันเป็นไปไม่ได้นะคะ อันนี้ฝากไว้นะคะ เดี๋ยวแม่ครูสิตามาแล้วนะคะ โค้ชก็ต้องไปเรียนกับแม่ครูสิตาแล้วนะคะ ขอให้คลิปนี้ของโค้ชไปทำให้ทุกๆคนมีความสุขนะคะ รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วก็หาอะไรมาเพิ่มหาอะไรทำเพื่อสร้างนะคะ รายได้เพิ่มให้กับตัวเองมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมต่อไปนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาขอบคุณทุกคนที่มาดูย้อนหลังนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ ไปแล้ว